มันเดือด
ได้อีกสักไม่กี่คำถาม
กำลังจะบอกมันเดือดขึ้นเสมอเมื่อจะหมดเวลา วันหลังรีบยกเลยนะครับ
อยู่นี่นะคะ
ครับผม
ฮัลโหลค่ะ
เอ่อ
สวัสดีค่ะพี่เต๋อปุ้มปุ้ยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นอยากขอแสดงความยินดีอะค่ะที่ได้ ทำหนังในเฟสใหม่ของชีวิตเพราะว่าจากที่เคยคุยตอน Fast and Furious ก็คืออันนั้นมันเหมือนแบบจบปิดเฟสแรกในชีวิตไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
คำถามอันนี้อยากจะถามเป็นแบบแนวเชิงแบบ trivia นิดนึงอะค่ะ
ครับ
อยากจะถามตั้งแต่โปสเตอร์แล้วอะค่ะว่าทำไมตัวละครทุกตัวถึงจะต้องหันข้างแล้วก็ทำไมตัวแบบในมุมกล้องของเรื่องเนี้ยค่ะคือจะมองทุกตัวละครนะคะจะต้องมีมุมข้างของเขาเองแล้วเหมือนแบบจะต้องแสดงสีหน้าอะไรอย่างเงี้ยเลยอยากรู้ว่าตั้งแต่ตอนที่
ครับ
cast นักแสดงเนี่ยคือจะต้องให้เขาหันข้างให้ดูหรือเปล่า ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ติดใจมากในฉากในเรื่องจะมีฉากที่ คนเช็ดกระจกอะค่ะ ที่อยู่อีกตึกหนึ่งคืออยากรู้ว่าอันนั้นน่ะมันเป็นความบังเอิญหรือความตั้งใจแล้วหรือว่าจ้างเขามาหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะอยากถามเป็นเชิง trivia สนุกสนุกแล้วกันค่ะ
อันแรกอ่ะไอ้เรื่องถ่ายข้างจริงๆมันมาทีหลังมาโปสเตอร์ทำตามหนังมากกว่าครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วเหมือนกับว่ามันถูกดีไซน์โดย ธรรมชาติอ่ะพอเวลาเราเขียนบทเสร็จเราเริ่มวางแผนแล้วว่าจะถ่ายแบบไหนอะไรเงี้ย ซึ่งเราไม่ได้แบบเรื่องนี้เราจะมาถ่ายข้างกันดีกว่าเราไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่มัน เวลามันถ่ายออกมาแล้วแบบออกมาเป็นรวมภาพรวมแล้วว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงซึ่งเราก็เป็นคำถามที่ เวลาไป festival ก็ถามบ่อยเหมือนกันนะแล้วผมก็เลยแบบก็เลยคิดว่าทำไมวะอะไรเงี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่าจริงๆมันอาจจะเกิดจาก concept ที่ เราอยากให้คนดูรู้สึกเหมือนเป็นหนังเรื่องนี้มันเป็น observation เป็นการเฝ้าสังเกตคน อีกคนหนึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราไม่ยอมถ่ายแบบข้างหน้าตรงนี้ มันคือการที่ซ่อนความรู้สึกของตัวละครไว้จำนวนหนึ่ง เพราะว่าเราอย่างที่บอกคือเราไม่ได้อยากให้
อืม
คนดู ไม่ได้อยากให้หนังนี้เป็นหนังว่าด้วยชีวิตส่วนตัวของเฟรนคนเดียวอ่ะ
อืม
เรารู้สึกว่ามันเป็นชีวิตของคนทุกคน บางครั้งเราเห็นคนคนหนึ่งทำอะไรบางอย่างเนี่ยเราเหมือนแอบมองเขาหรือว่าเรามองเขาอยู่ห่างๆเนี่ยเราก็จะไม่ได้เห็นสีหน้าท่าทางของเขาทั้งหมดเนี่ย ซึ่งตรงนั้นจะทำให้เรามีโอกาสได้แบบคิดว่า ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นหรือว่าทำไมคนเรามันถึงทำแบบนี้ได้เนี่ยมันเปิดโอกาสให้เราได้คิดมากกว่านิดนึงเมื่อเราไม่ค่อยเห็นสีหน้าท่าทางแบบที่ชัดเจนมากนะ
อืม
เพราะฉะนั้นบางทีถ่ายตัวละครบางทีมันจะอยู่ด้านข้างแต่อาจจะเป็นเพราะว่าบางทีเป็นเรื่องมุมรถมุมอะไรอย่างงี้ด้วยฮะที่มันเหมือนมันมาจากคนที่นั่งข้างๆอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยค่อนข้างดีไซน์ออกมาเป็น มุมกล้องที่เฝ้าสังเกตคนต่างๆบางทีอาจจะใกล้มากๆแต่ว่าเราก็จะมองไม่เห็นว่าเขาคิดอะไรอยู่ดีอะไรแบบนี้
อืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่เราค่อนข้างรู้สึกเวลาเราดูหนัง เรื่องอื่นเวลามันมีช็อตที่แบบเราไม่ค่อยเห็นหน้านักแสดงมันเปิดจินตนาการให้เราคิดอะไรเยอะมากเลยว่า ทำไมเขาถึงเขาคิดอะไรอยู่วะอะไรแบบเนี้ย ประมาณนั้น
อืม
แล้ว มันจะทำให้เราได้เขาเรียกว่ามีอิสระในการคิดมากขึ้น
อืมค่ะ
โดยภาพรวมส่วนใหญ่คือไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายข้างหรอกแต่ว่า
อ่า
มันอาจจะเห็นบ่อยในเรื่องมั้งแล้วก็โดยส่วนใหญ่คือเป็นการดีไซน์เพื่อถ่ายแบบ
อืม
เหมือนถ่ายเฝ้าสังเกตพฤติกรรมคนหรือว่าแอบมองอะไรอย่างนี้มากกว่าฮะ
อืม
ประมาณนี้
ค่ะ
ส่วน คนเช็ดกระจก
ค่ะ
ทั้งสองช็อตเลยก็คือไม่ได้ไปเรียกเข้ามาเช็ด ไม่มีตังค์ ไม่มีอะไรหรอกคือเราถ่ายตรงที่นั่นอ่ะนานพอซะจนมันจะเริ่มแบบ
บังเอิญเหรอคะ
คือข้อดีมันคือเงี้ยพอหนังมัน open ประมาณเนี้ย มัน เราสามารถเฝ้ามองสิ่งที่เกิดขึ้นใน location จริงๆได้เลยเช่นเราถ่ายกันตรงในตึกนั้นอยู่อ่ะอยู่ดีๆก็มีพี่ที่เขาทำงานเป็นปกติคือเป็น คนถูกคนเช็ดกระจกอะไรเงี้ย เราก็ถ่ายเลย แบบอ่ะถ่ายเลยอันนี้เหมือนกับว่าคือมองตัวเราเองมองไปก็เห็นภาพนี้เหมือนกันหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วก็เรารู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ตัวละครตัวนี้มันอาจจะเห็นบ่อยๆเหมือนกัน
อืม
เมื่อกี้ของโรงไหนสักของรอบไหนวะสักรอบนึง เขาดูแล้วเขาตีความไปว่าแบบเหมือนกับว่า ตีความว่านางเอกบางทีอาจจะรู้สึกว่างานที่ตัวเองทำอยู่มันที่ว่ามัน hard แล้วเหมือนมองออกไปมันมีกว่านั้นนะ
อื
แต่เราก็อันนี้ก็แล้วแต่เขานะแต่ว่าตอนถ่ายเราอาจจะเป็นแบบเปิด
ม อืม
โล่งๆเอาไว้อะไรเงี้ย